คนพบศพคนแรกให้ข้อมูลว่าเขาพาลูกชายและสุนัขมาเดินเล่นแถวนี้ทุกวัน เมื่อเช้าเขาปวดฉี่ก็เลยแวะเดินลงไป จังหวะที่ทำธุระอยู่ ตาเขาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ ในตอนแรกคิดว่าเป็นคนเมา แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ มันคือศพ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง EKA BLACK นะครับ เช่นเคย ผมมีคดีมาเล่าให้ฟัง เมื่อตำรวจตามสืบคดีฆาตกรรม แต่เมื่อยิ่งสืบลึกลงไป พวกเขาพบแต่ความว่างเปล่า จนสุดท้ายฆาตกรเกือบจะลอยนวล เหตุการณ์ในคลิปต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริง มีภาพและเสียงที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม มีเนื้อหาสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองเบอร์นาร์ดสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เบอร์นาร์ดสตันซิตี้ เป็นเมืองในเขตปกครองของแฟรงกินเคาน์ตี้ เป็นย่านชานเมืองเล็กๆ เงียบสงบและปลอดภัย มีประชากรราวๆ 2,000 คน ส่วนใหญ่คนในท้องถิ่นประกอบอาชีพเกษตรกร คนในเมืองจึงรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ในเดือนสิงหาคม ปี 1987 เมืองที่เงียบสงบแห่งนี้เกิดเรื่องขึ้น ตำรวจเมืองเบอร์นาร์ดสตันได้รับแจ้งว่าพบศพปริศนาอยู่ในป่าข้างถนนไฮเวย์ หลังจากวางสายตำรวจจึงรีบไปที่นั่น จุดพบศพอยู่ห่างจากถนนประมาณ 20 เมตร เป็นทางลาดยาวลงไปในคูคลอง ซึ่งในคลองมันไม่มีน้ำ ศพที่พบเป็นเพศหญิง ผมสั้น วัยกลางคน สวมชุดนอนไม่ใส่ชุดชั้นใน และที่สำคัญมีถุงน่องรัดอยู่ที่คอ คนพบศพคนแรกให้ข้อมูลว่าเขาพาลูกชายและสุนัขมาเดินเล่นแถวนี้ทุกวัน เมื่อเช้าเขาปวดฉี่ก็เลยแวะเดินลงไป จังหวะที่ทำธุระอยู่ ตาเขาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ ในตอนแรกคิดว่าเป็นคนเมา แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ มันคือศพ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ ศพที่พบไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน ตำรวจเดินหารอบๆ แต่ก็ไม่เจออะไรที่น่าสงสัย มันค่อนข้างชัดเจนว่าศพนี้ถูกสังหารจากที่อื่น แล้วนำมาทิ้งที่นี่ หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จ ตำรวจจึงส่งศพไปชันสูตร ในตอนนี้ตำรวจอยากรู้ว่าศพปริศนาเป็นคนในเมืองหรือเปล่า พวกเขาจึงนำรูปผู้หญิงคนดังกล่าวไปถามคนในเมือง ทุกคนที่ไปถามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ น่าจะมาจากที่เมืองอื่น ช่วงบ่ายในวันที่พบศพปริศนา มีคนโทรมาแจ้งกับตำรวจว่า พบรถยนต์ไม่สวมป้ายทะเบียนจอดอยู่บริเวณสวนสาธารณะในเมือง จากที่ตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถเก๋ง4ประตู รถถูกล็อกไว้อยู่ ตำรวจจึงให้ช่างทำกุญแจมาจัดการให้ ภายในรถไม่มีร่องรอยอะไรที่น่าสงสัย แต่ที่น่าแปลกก็คือไม่มีเอกสารอะไรเลยที่ระบุตัวเจ้าของรถ ป้ายทะเบียนรถก็เหมือนเพิ่งถูกถอดออกไป จุดที่พบรถห่างจากจุดที่พบศพปริศนา 5 กิโลเมตร ตำรวจจึงนำเลขตัวถังไปตรวจสอบในฐานข้อมูล ได้ความว่ารถคันนี้ยังอยู่ในไฟแนนซ์ มันถูกเช่าซื้อในนามบริษัท เป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งในรัฐคอนเนติคัต ตำรวจจึงโทรไปสอบถามบริษัทดังกล่าว คนที่รับสายชื่อว่าแบร์ เขาเป็นผู้จัดการสาขา ให้ข้อมูลว่ารถคันนั้นเป็นของพนักงานในบริษัท ชื่อว่าจอย อพาโล นโยบายของบริษัทเรา ถ้าพนักงานคนไหนอยากได้รถเพื่อใช้ทำงาน ทางบริษัทจะจัดการให้ แต่ส่งรายเดือนเอง ตำรวจจึงขอที่อยู่ของจอย และประสานงานให้ตำรวจในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบให้หน่อยว่าเธออยู่ที่บ้านไหม บ้านของจอยอยู่ในเมืองแกสตันเบอร์รี่ ซึ่งเมืองแกสตันเบอร์รี่กับเมืองเบอร์นาร์ดสตันอยู่ห่างกันประมาณ 100 กิโลเมตร ตำรวจที่ไปตรวจสอบรายงานกลับมาว่าบ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอยู่ในบ้าน แต่มันมีสิ่งที่แปลกก็คือ ประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อก และมันแง้มไม่อยู่ หลังจากที่ได้รับรายงานแบบนี้ ตำรวจเมืองเบอร์นาร์ดสตันค่อนข้างมั่นใจว่ารถที่พวกเขาพบกับศพปริศนามันต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอน ตำรวจโทรไปหาแบร์อีกครั้ง ขอให้เขาเดินทางมาที่เมืองเบอร์นาร์ดสตันเพื่อระบุตัวตนของศพปริศนา เมื่อแบร์เดินทางมาถึง เขายืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าศพนั้นคือจอย อพาโล ในตอนนี้ตำรวจสามารถระบุตัวตนผู้เสียชีวิตได้แล้ว ถึงผลชันสูตรจะยังไม่ออก แต่รูปแบบการตายของจอยมันเดาไม่ยากเลย นี่คือคดีฆาตกรรมอำพรางแน่นอน และนี่คือจุดเริ่มต้น เรื่องราวสุดสลับซับซ้อน ท้ายที่สุดจบลงแบบไม่คาดคิด จอย อาพาโล เกิดวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1939 บ้านเกิดอยู่ที่เมืองฮาร์ตฟอร์ด รัฐคอนเนตทิคัต จอยเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อเป็นนักดนตรี แม่เป็นครู ชีวิตในวัยเด็กของเธอค่อนข้างเข้มงวด หลังจากเรียนจบ high school เธอได้เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก จอยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ตัวเล็ก ผมสั้น นัยน์ตาสีฟ้า ตอนที่เรียนอยู่ปี 4 เธอได้พบรักกับชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าปีเตอร์มา หลังจากเรียนจบ ทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกัน และก็แต่งงานกัน แต่ผ่านไป 5 ปีก็มีเหตุผลให้เลิกลากัน จอยกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด เธอทำงานเป็นนักบัญชีในโบสถ์ของหมู่บ้าน จนในปี 1965 จอยอายุ 26 ปี เธอได้พบผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าไมเคิล อาพาโร ไมค์เป็นผู้ชายหน้าตาดี สุขุม พูดจานอบน้อม และเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนามาก ตอนที่ทั้งคู่เจอกัน ไมค์มาสมัครเป็นบาทหลวง จอยมีหน้าที่ดูแลและให้คำแนะนำต่างๆ ด้วยความใกล้ชิด ทั้งคู่เกิดตกหลุมรักกัน ไมค์ตัดสินใจไม่เป็นบาทหลวง และแต่งงานกับจอยในปี 1967 หลังจากแต่งงานมันเป็นชีวิตที่ราบรื่นมาก ไมค์เป็นผู้ชายอบอุ่น งานบ้านทุกอย่างเขาจัดการหมด ส่วนจอยเธอได้งานใหม่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ ทั้งคู่รวบรวมเงินเก็บและซื้อบ้านใหม่ในเมืองแกสตันเบอร์รี่เพื่อเตรียมสร้างครอบครัว จนในปี 1969 จอยให้กำเนิดลูกสาวหนึ่งคน ชื่อว่าคาเรน อาพาโร ตอนคาเรนอายุได้ 10 ปี ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน จากนานๆทีกลายเป็นเริ่มมีปากเสียงกันทุกวัน จนในท้ายที่สุดก็ต้องเลิกลากันไป จอยกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอมีความฝันอยากให้คาเรนเป็นนักไวโอลีน หลังจากเลิกเรียน เธอจะไปส่งลูกเรียนพิเศษกับครูสอนไวโอลีน ซึ่งคาเรนเองก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้ เธอถูกส่งไปแข่งระดับประเทศหลายครั้ง และทุกครั้งเธอจะได้รางวัลติดมือกลับมา จอยภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มาก วันเวลาผ่านไป ความสุขมักผ่านไปไวเสมอ ช่วงเช้าตรู่ในวันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม ปี 1987 จอยถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทาง โดยที่มีถุงน่องรัดอยู่บริเวณคอ จอย อาพาโลเสียชีวิตในวัย 47 ปี หลังจากที่ตำรวจสามารถระบุตัวตนผู้เสียชีวิตได้แล้ว ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนจึงเริ่มทำคดี 1 วันหลังจอยเสียชีวิต สิ่งที่ปวดใจที่สุดก็คือต้องไปบอกคาเรนว่าแม่ของเธอเสียชีวิตแล้ว นักสืบได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากแบร์ว่า ถ้าคาเรนไม่อยู่ที่บ้าน เธอน่าจะอยู่ที่บ้านของครอบครัวมาคอฟ ครูสอนไวโอลีน อยู่ที่เมืองฮาร์ตฟอร์ด นักสืบใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงก็ถึงที่หมาย บ้านของครอบครัวมาครอฟเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นขนาดใหญ่ โดยที่มีฮาวเบิร์ตมาครอฟเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาเป็นนักไวโอลินชื่อดัง และเป็นครูสอนไวโอลินชื่อดังในสหรัฐ ทันทีที่คาเรนได้รับรู้ว่าจอยเสียชีวิต เธอร้องไห้หนักมาก คาเรนบอกว่าเธอมีแม่แค่คนเดียว ต่อไปนี้เธอจะอยู่กับใคร นักสืบได้ข้อมูลจากฮาวเบิร์ตมาครอฟว่า เจอจอยครั้งสุดท้ายคือวันจันทร์ที่ 3 สิงหาคม เธอขับรถมาส่งคาเรนเรียนไวโอลิน ครอบครัวของเราสนิทกันมาก คาเรนมาเรียนที่นี่ตั้งแต่อายุ 14 ปี โดยที่มีอเล็กมาคอฟลูกชายของเขาเป็นครูสอนไวโอลิน จอยจะมาส่งประมาณ 2-3 วันก็จะมารับกลับบ้าน คาเรนเรียนที่นี่มา 3 ปีแล้ว พรสวรรค์ของเธอน่าทึ่งมาก เมื่อคืนพวกเราไปดูคอนเสิร์ตที่รัฐนิวยอร์ก คาเรนยังบ่นอยู่เลย อยากให้แม่มาดูด้วย ไม่น่าเชื่อจะเกิดเรื่องแบบนี้กับจอย หลังจากพูดคุยเสร็จ นักสืบจึงขอตัวกลับ จากนั้นพวกเขาเดินทางไปบ้านของจอย ลักษณะตัวบ้านเป็นบ้านเดี่ยว1ชั้น มี2ห้องนอน ประตูหน้าบ้านไม่ได้ถูกงัด แต่มันถูกแง้มไว้อยู่ ภายในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้น ห้องนอนของคาเรนผ้าปูที่นอนถูกปูไว้เป็นอย่างดี ส่วนห้องนอนของจอยบนเตียงมันค่อนข้างยับ เหมือนกับเธอนอนดิ้นไปดิ้นมา ผ้าห่มกับหมอนก็กองอยู่กับพื้นห้อง เบื้องต้นนักสืบคิดว่าเหยื่ออาจจะถูกลวงไปฆ่าแล้วนำศพไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี นักสืบไล่ถามเพื่อนบ้านแถวนั้น คำตอบของแต่ละคนก็คล้ายๆกันหมด มันเป็นคืนที่ปกติไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลย 2 วันหลังจอยเสียชีวิต แบร์โทรมาหานักสืบ บอกว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติม นักสืบจึงเดินทางไปที่ทำงานของจอย แบร์บอกว่ารถยนต์ของจอยเพิ่งซื้อมาได้1 ปี ภายใน1 ปีเกิดอุบัติเหตุไปแล้วมากกว่า 5 ครั้ง จอยโมโหมาก เธออ้างว่ารถที่เธอซื้อมันไม่ดีเลย ขอขายคืนได้ไหม จะดาวน์รถคันใหม่ ตัวเขาเองก็ตอบปฏิเสธไป จนเมื่ออาทิตย์ก่อน จอยขับรถคันดังกล่าวไปชนท้ายรถอีกคัน หลังจากที่เคลียร์กับประกัน เธอก็มาโวยวายกับเขาว่า ถ้าไม่ดาวน์รถคันใหม่ให้ จะเอารถคันนี้ไปทิ้ง จะได้หลุดจากไฟแนนซ์ ข้อมูลที่ได้รับจากแบร์มันน่าสนใจมาก และมันยังไปเชื่อมโยงกับตอนที่ตำรวจพบรถ ในรถไม่มีเอกสารระบุอะไรเลย ระหว่างที่นักสืบจะเดินทางกลับ มีเพื่อนร่วมงานของจอยขอให้ข้อมูล เธอบอกว่าจอยเป็นคนที่โมโหร้าย เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก จากข้อมูลต่างๆ ที่นักสืบได้รับมา พวกเขาตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาหนึ่งข้อ อาจจะเป็นเพราะตัวของจอยเอง จึงทำให้เธอพบจุดจบเช่นนี้ นักสืบคิดว่าจอยอาจจะจ้างนักเลงในพื้นที่ให้มาช่วยเธอกำจัดรถยนต์ หลังจากนำรถไปทิ้ง คนร้ายกลับมารับค่าจ้าง ถึงจอยจะอายุหลักสี่แล้ว แต่เธอก็ยังสวยมาก จังหวะนั้นคนร้ายอาจจะไม่ได้อยากได้แค่เงิน จนนำมาสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้ 3 วันหลังจอยเสียชีวิต ผลชันสูตรโดยละเอียดส่งให้นักสืบ ในใบรายงานระบุว่าเหยื่อเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ส่วนอาวุธสังหารก็คือถุงน่องที่พบอยู่กับศพ ไม่พบร่องรอยการโดนทำร้ายร่างกาย ไม่พบการโดนล่วงละเมิด ศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 6 ชั่วโมง นักสืบมองว่าการสังหารด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่เกิดจากความแค้น นักสืบตรวจสอบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับจอย พวกเขาได้ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาก ทุกๆเดือนจะมีคนคนหนึ่งโอนเงินเข้าบัญชีจอยจำนวน 1,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 50,000 บาท บัญชีที่โอนเข้ามาเป็นชื่อของไมเคิล อาพาโล สามีเก่าของจอย จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลัง ไมค์โอนเงินมาทุกเดือนเป็นเวลา 7 ปี นักสืบคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นเงินค่าเลี้ยงดูลูก แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ ตั้งแต่จอยเสียชีวิต คาเรนก็ยังอยู่ที่บ้านของครอบครัวมาคอฟ ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับพ่อของเธอ นักสืบเดินทางไปหาไมเคิลที่บ้าน ไมเคิลมีภรรยาใหม่แต่ไม่มีลูก เขาให้ข้อมูลว่า หลังจากที่แต่งงานกับจอยมัน perfect มาก แต่หลังจากที่มีคาเรนทุกอย่างเปลี่ยนไป ในทุกครั้งที่เขาพาลูกเข้าโบสถ์จอยจะบ่นด่าสารพัดกล่าวหาเขาว่างานการก็ไม่ช่วย งมงายไร้สาระ พอช่วงหลังๆมันเริ่มหนัก ทะเลาะกันแทบทุกวัน ในตอนนั้นคาเรนยังเด็กมาก เขาไม่อยากให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้ เขาจึงถอยออกมา ตัวเขาเองส่งค่าเลี้ยงดูทุกเดือน ตั้งแต่วันที่เขาเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น ในทางกลับกัน จอยทำทุกวิถีทางเพื่อกีดกันคาเรนออกจากชีวิตเขา เขาก็ไม่รู้ว่าจอยทำไปเพื่ออะไร หลังจากไมค์พูดจบ นักสืบจึงถามต่อไปว่า ขอที่อยู่ในคืนวันพฤหัสบดี ไมค์ตอบกลับว่าเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ทั้งคืน อยู่คนเดียว เพราะภรรยาของเขาเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่รัฐแคลิฟอร์เนีย หลังจากพูดคุยกันเสร็จ นักสืบจึงขอตัวกลับ ไมเคิลเป็นสามีเก่า แต่เขายังส่งเสียค่าเลี้ยงดูทุกเดือน แสดงว่าไมเคิลเป็นคนที่รักคาเรนมาก แต่จอยกดดันทุกทางเพื่อให้คาเรนไม่ได้เจอหน้าไมเคิล ถึงจะเป็นคนใจเย็นขนาดไหน แต่เมื่อถึงจุดแตกหักอะไรก็เกิดขึ้นได้ นักสืบตั้งข้อสันนิษฐานใหม่ขึ้นมา เหตุการณ์ในครั้งนี้อาจจะเกิดจากบันดาลโทสะ ทั้งคู่อาจจะนัดเคลียร์ใจกัน ไมเคิลอยากเจอลูกให้มากกว่านี้ แต่ด้วยความที่เป็นจอย เธอไม่สนใจอะไร ด่าอย่างเดียว มันเหมือนกับฟางเส้นสุดท้าย ไมค์อาจจะพลั้งมือลงมือก่อเหตุก็เป็นได้ 4 วันหลังจอยเสียชีวิต ช่วงเช้าตรู่คาเรนมาหานักสืบ เธอบอกว่าอยากเข้าบ้าน แต่บ้านของแม่เธอถูกเทปกั้นไว้ไม่ให้บุคคลอื่นเข้า นักสืบจึงขอให้คาเรนไปอยู่กับพ่อก่อน 1-2 วัน ในระหว่างที่ตำรวจเคลียร์พื้นที่เสร็จ แต่คาเรนตอบกลับมาว่าขอไปอยู่ที่บ้านแฟนได้ไหม ถัดไป2หลังจากบ้านของเธอ ซึ่งในวันนั้นคาเรนพาแฟนมาด้วย นักสืบจำหน้าชายคนนั้นได้ พวกเขาเคยไปถามเกี่ยวกับจอย เมื่อคาเรนตอบกลับมาแบบนี้ นักสืบจึงให้เธอไปเคลียร์กับไมเคิลก่อน เพราะตอนนั้นคาเรนอายุเพียง 17 ปี ยังไม่บรรลุนิติภาวะ การที่คาเรนขอแบบนี้มันแสดงออกได้ชัดเจนว่า เธอกับพ่อไม่สนิทกันเลย นักสืบอยากรู้ว่าเหตุผลที่เป็นแบบนี้คืออะไร ต้นเหตุที่แท้จริงเป็นตัวไมเคิลเอง หรือเพราะเป็นคำพูดของจอย ข้อสันนิษฐานเรื่องบันดาลโทสะตอนนี้เป็นไปได้สูงมาก นักสืบเดินทางไปที่ทำงานของไมค์เขาทำงานเป็นผู้ช่วยบาทหลวง บาทหลวงให้ข้อมูลกับนักสืบว่า ไมค์เป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ ใจดี มีเมตตา ตลอดเวลาหลายปีที่ทำงานร่วมกันมา ไม่เคยเห็นเขาโมโหใครเลย ไมค์เป็นพ่อที่รักลูกมาก ค่าใช้จ่ายทุกอย่างของคาเรนเขาเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด เพื่อนร่วมงานของไมค์คนหนึ่งให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก เธอบอกว่าช่วงที่ไมค์แยกทางกับจอยใหม่ๆ ไมค์เคยพาคาเรนมาที่โบสถ์และทุกครั้งจอยก็จะตามมา เธอด่าไมเคิลแบบสาดเสียเทเสียมาก ทั้งๆที่อยู่ในโบสถ์แต่ก็ไม่เคยเห็นไมค์ด่ากลับหรือลงไม้ลงมืออะไร จากข้อมูลเหล่านี้ทำให้นักสืบอยากรู้เกี่ยวกับตัวจอยมากขึ้น พวกเขาจึงสืบประวัติลึกลงไปอีก จนได้ความว่าจอยเคยมีสามีมาแล้ว3คน ซึ่งแต่ละคนเลิกลากันไปไม่ค่อยดีนัก นักสืบได้คุยกับสามีคนแรกของจอย เขาให้ข้อมูลว่าจอยเป็นผู้หญิงที่สวย แต่เธอสวยแค่รูป เธอเป็นคนทะเยอทะยาน ชอบความหรูหรา และที่สำคัญ เธอมีนิสัยชอบบังคับคน ถ้าไม่ทำตามที่สั่ง เธอจะโมโหมาก นักสืบยังได้คุยกับสามีคนที่3ของจอย เขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่จีบกันแรกๆมันก็หวานชื่น แต่พอตกลงเป็นสามีภรรยากันเหมือนเขาตกนรก จอยชอบบงการชีวิตคน สั่งให้ทำนู่นทำนี่ตามที่เธออยากให้เป็น ถ้าจะสงสารใครในคดีนี้ นักสืบควรสงสารคาเรน เด็กคนนั้นเปรียบเสมือนหุ่นยนต์ที่จอยคอยป้อนคำสั่งตลอดเวลา หลังจากพูดคุยเสร็จ นักสืบเดินทางไปโรงเรียนของคาเรน ผลการเรียนของคาเรนดีมาก เธอเก่งทั้งเรื่องเรียนและเรื่องดนตรี ครูประจำชั้นเล่าให้นักสืบฟังว่า คาเรนเป็นเด็กที่น่าสงสาร วิชาไหนถ้าเกรดออกมาไม่ดี เธอจะไม่มาเรียน 2-3 วัน พอเธอกลับมาเรียนจะมีรอยจ้ำๆตามร่างกาย คาเรนเคยพูดว่าต้องเรียนให้เก่ง ถ้าเกรดออกมาไม่ดี แม่ตีเธอตายแน่ ช่วงที่คาเรนอายุ 15 ปี เธอเคยถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ด้วยสาเหตุกินยาเกินขนาด แต่โชคดีที่แพทย์ทำการล้างท้องทัน ในขณะที่คาเรนรักษาตัว เธอโดนจอยด่าตลอดเวลา จนหมอจับทั้งคู่แยกกัน จอยถูกตรวจพบว่าเป็นโรคฮิสทีเรีย มีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ แต่อาการของเธออยู่ในช่วงเริ่มแรก ทำให้จอยยังสามารถดูแลคาเรนต่อไปได้ ในฐานะความเป็นแม่ 6 วันหลังจอยเสียชีวิต คาเรนมาหานักสืบอีกครั้งเพื่อขออนุญาตเข้าบ้าน ซึ่งในตอนนี้ที่บ้านเคลียร์แล้ว นักสืบจึงตอบตกลงไป หลังจากที่คาเรนออกจากห้องประมาณ 10 นาที มีตำรวจคนหนึ่งเข้ามาถามนักสืบว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นทำอะไรผิดมาหรอ เด็กคนนั้นใช้ตู้โทรศัพท์ที่ติดกับห้องทำงานของเธอ พูดจากับปลายสายแปลกๆว่า เรียบร้อยดีใช่ไหม ไม่มีใครจับได้แน่นะ ฉันต้องทำยังไงต่อ เมื่อได้ยินดังนั้น นักสืบจึงไปตามคาเรนกลับมา พวกเขาถามคาเรนว่าเมื่อกี้คุยกับใคร เธอตอบกลับมาว่าคุยกับแฟนให้มารับกลับบ้าน นักสืบจึงบอกต่อไปว่าตู้โทรศัพท์ที่เธอใช้มันติดกับห้องทำงานของตำรวจ ทุกคำพูดที่เธอคุย ตำรวจคนนั้นได้ยินทั้งหมดแล้ว ขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงพูดแบบนั้น คาเรนตอบกลับมาว่า เดนิสมีหน้าที่ดูแลแมวและทำความสะอาดภายในบ้าน โดยที่แม่เป็นคนจ้างเป็นรายสัปดาห์ เมื่อคืนเธอกลับไปนอนที่บ้านของครอบครัวมาคอฟ ก็เลยโทรไปถามเดนิสว่าจัดการทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยไหม คาเรนบอกกับนักสืบว่าเดนิสมีกุญแจบ้านสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลา ข้อมูลนี้มันคือข้อมูลใหม่ ณ เวลานี้ใครที่สามารถเข้านอกออกในบ้านของจอยได้ นักสืบมองเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด พวกเขาเช็คประวัติเดนิสโคลแมน เดนิสอายุ 19 ปี ทำงานในผับกลางเมือง ประวัติใสสะอาดไม่เคยโดนจับ นักสืบจึงเรียกเดนิสเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาบอกว่าคบหาดูใจกับคาเรนมาแล้ว1 ปี จอยก็รับรู้เรื่องนี้ จอยเอ็นดูเขามาก ให้กุญแจบ้าน รวมไปถึงจ้างทำความสะอาดบ้านด้วย คุยกันได้สักพัก เดนิสก็ขอตัวกลับ โดยที่เขาบอกว่าขอตัวไปรับน้องชายก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะเข้ามาอีกรอบ นักสืบมองว่าสิ่งที่เดนิสบอกมันดูไม่สมเหตุสมผล จอยพยายามส่งคาเรนให้เรียนสูงๆ ให้มีหน้ามีตาในสังคม แต่เธอไม่ติดใจอะไรกับเด็กหนุ่มที่เรียนไม่จบ high school แถมเธอยินดีที่จะให้ทั้งคู่คบกันอีก มันฟังดูแปลกๆ หลังจากที่เดนิสกลับมา นักสืบถามเขาไปหลายอย่าง เดนิสก็ตอบกลับมาได้ดี เขายังยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเขากับแคเรน จอยรู้เรื่องทั้งหมด นักสืบจึงขอที่อยู่ในวันที่จอยถูกฆาตกรรม เดนิสบอกว่าเขาทำงานอยู่ในผับกลับบ้านอีกทีก็ตอนเช้า ในตอนนี้ทั้งไมเคิลและเดนิสต่างเป็นผู้ต้องสงสัย แต่นักสืบมีแค่ข้อสันนิษฐาน พวกเขายังไม่มีหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย 7 วันหลังจอยเสียชีวิต งานศพของจอยถูกจัดขึ้น บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ตกเย็นในวันนั้น คาเรนพร้อมทนายเข้ามาพบกับนักสืบ เธอบอกว่าหลังจากงานศพจบ เดนิสโทรมาหาเธอ แล้วบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนฆ่าจอย เราทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป จอยจะมาขัดขวางความรักของเราไม่ได้อีกแล้ว คาเรนยังนำจดหมายฉบับหนึ่งส่งให้นักสืบ เธอบอกว่าเจอมันที่ใต้หมอนในห้องนอนของเธอ ข้อความในจดหมายเขียนประมาณว่า ฉันให้อิสระเธอแล้วนะ เราจะได้เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ ลงชื่อเดนิสโคแมน หลังจากพูดคุยจบ นักสืบไปที่ทำงานของเดนิส การทำงานในผับมันจะมีเวลาเข้าออกบอก ซึ่งในวันที่จอยถูกฆาตกรรม เดนิสมาทำงานจริง แต่เขาขอลากลับช่วง4 ทุ่ม หลักฐานต่างๆ มันค่อนข้างชัดมาก นักสืบจึงรีบไปที่บ้านของเดนิส กลัวว่าเขาจะหลบหนี ตอนที่นักสืบไปถึง เดนิสตัดหญ้าอยู่หน้าบ้าน ท่าทางของเขาชิลมาก นักสืบจึงขอให้เดนิสเดินทางไปสถานีตำรวจด้วยกันเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม ก่อนที่จะไป เดนิสบอกกับนักสืบว่าขอไปหยิบโทรศัพท์ในห้องได้ไหม นักสืบจึงเดินตามไปด้วยเผื่อเขาคิดจะหนี ภายในห้องของเดนิส นักสืบตกใจมาก มันมีโต๊ะอยู่กลางห้อง คล้ายกับโต๊ะบูชา ซึ่งมันเป็นรูปของคาเรนเต็มไปหมด นักสืบใช้เวลาสอบปากคำอยู่ 3 ชั่วโมง ด้วยพยานหลักฐานต่างๆ สุดท้ายเดนิสยอมรับว่าเป็นคนลงมือสังหารจอย สาเหตุที่เดนิสบอกกับนักสืบก็คือ จอยกีดกันเขาทุกอย่าง แถมยังด่าทอสารพัด ที่เขายอมทนโดนด่าเพราะรักคาเรนมาก และอยากพิสูจน์ตัวให้จอยเห็น 3 วันก่อนที่จะลงมือ เขาอยู่กับคาเรนในห้อง จังหวะที่เธอไปอาบน้ำ เจอไดอารี่ของคาเรนอยู่ใต้เตียง ในนั้นมันเขียนไว้ทุกอย่าง รวมไปถึงคาเรนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอเล็กซ์ครูสอนไวโอลินด้วย มันเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ในตอนนั้นเขาคิดว่าถ้าไม่มีจอย คาเรนต้องเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว นักสืบตั้งข้อหาเดนิสโคลแมนในข้อหาฆาตกรรมจอยอพอลโล ตำรวจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งให้อัยการเขตเพื่อดำเนินคดีขั้นต่อไป 17 วันหลังจอยเสียชีวิต ระหว่างที่เดนิสถูกคุมขังเพื่อรอพิจารณาคดี เขาขอเข้าพบกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน เดนิสบอกว่าสิ่งที่รับสารภาพทั้งหมดคือความจริงแต่มันไม่ทั้งหมด คนที่อยู่เบื้องหลังในคดีนี้ก็คือคาเรนอพอลโล ทุกอย่างเธอเป็นคนวางแผนเพื่อหวังเงินประกันชีวิตของจอยจำนวน 300,000 ดอลลาร์ ประมาณ 10 ล้านบาท ตำรวจใช้เวลาพูดคุยกับเดนิสอยู่หลายชั่วโมง ข้อมูลหลายๆอย่างเป็นข้อมูลที่น่าจะรู้แค่แม่กับลูก เมื่อตำรวจถามเดนิสเขากลับตอบได้ มันเป็นไปได้สูงมากที่คาเรนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ คาเรน อาพาโรจึงถูกตั้งข้อหามีส่วนร่วมในการฆาตกรรม 3 เดือนหลังจอยเสียชีวิต ศาลนัดพิจารณาคดีฆาตกรรมจอยอาพาโรโดยมีผู้ต้องหา2ราย 1. เดนิส โคลแมน อายุ 19 ปี 2. คาเรน อาพาโร อายุ 18 ปี เดนิสยอมรับสารภาพต่อหน้าศาลพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ในคืนฆาตกรรม เดนิสเล่าว่าก่อนที่คาเรนจะไปเมืองฮาร์ตฟอร์ด เธอมาบอกกับเขาว่าจอยอยู่บ้านคนเดียวจัดการได้เลย ช่วง 5 ทุ่มในคืนที่เกิดเหตุ เขาใช้กุญแจไขเข้าไปในบ้าน ซึ่งในตอนนั้นจอยนอนหลับอยู่บนเตียง เขาใช้ถุงน่องที่เตรียมมาด้วย รัดคอเธอจนเสียชีวิต จากนั้นนำรถยนต์และศพของเธอไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี ทุกอย่างที่เขาทำเพราะคาเรนสั่ง เธออยากได้ความเป็นอิสระและเงินประกันชีวิต คณะลูกขุนใช้เวลาตรวจสอบสำนวนคดีถึง 3 สัปดาห์ ท้ายที่สุดศาลตัดสินให้เดนิส โคลแมนผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่จำเลยรับสารภาพในชั้นศาล เดนิสได้รับโทษ 30 ปี ส่วนคาเรน อาพาโล หลักฐานของตำรวจมีไม่เพียงพอ หลักฐานส่วนใหญ่เป็นแค่คำพูดของฆาตกร ศาลจึงยกฟ้อง คดีนี้จึงจบลง แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลผมหามาจากเว็บข่าวต่างประเทศ ถ้าผมเล่าข้ามตรงไหน หรือออกเสียงผิดไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนผมทาง YouTube มีฟีเจอร์ใหม่ ชื่อว่า Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิป สามารถเลือกจำนวนเงินแล้วส่งมาได้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาด้วยนะครับ หากชอบคลิปผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ